กำลังทำการเลื่อนนะครับ เพื่อเชิญหลังคานะครับ ขึ้นไปสู่นะครับ องค์พระพุทธโลกวิทูครับ ขอให้เหล่าเทพเทวารักษ์มาเป็นสักขีพยาน เหล่าเทวดาจงมาชุมนุม ในการกระทำพิธีอัญเชิญหลังคา พระพุทธโลกวิทูนะครับ ขึ้นสู่สถิตนะครับ เหนือนะครับ พระวิหาร พระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าเปิดโลกด้วยนะครับ พุทธังพระพุทธโลกวิทูบังเกิดเปิดโลกธัมมังพระพุทธโลกวิทูบังเกิดเปิดโลกสังฆังพระพุทธโลกวิทูบังเกิดเปิดโลก ขอให้เหล่าเทพเทวาจงให้มีความสำเร็จโดยเร็วด้วยนะครับ ขอให้เทวดาจงเป็นใจด้วยนะครับปาลนาปริตสารภาเวนะหันตวาเตสังปัทเว นักขติยกภูตานังปาปักหานิวารณาปริตสารภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัตเว ขอเหล่าเทพเทวารักษ์จงช่วยกัน ประจำสี่ทิศ ในการคุมหลังคานี้ให้มีความสำเร็จด้วยเทอญ ธาตุดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่เหล่าเทวดาอารักษ์ จงมาช่วยชุมนุมกันทำให้ปกคลุมหลังคานี้จงมีความสำเร็จ ขอบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณ ช่วยเปิดทางบารมีพระเจ้าบังเกิดเปิดโลกช่วยเปิดทางโลกวิทูช่วยเปิดทาง เพื่อให้มีความร่มเย็นณบัดนี้เถิดสาธุสักเคกาเมจะลูเปคิริสิคารตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตลุวนาคาเนเคหวัตุมิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชละทละอิสเมยัคขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระ วจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอะยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรอะยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโรอะยัมพทันตาข้าพเจ้าขออัญเชิญเหล่าเทพเทวารักษ์ประจำสี่ทิศ ให้ท่านช่วยมาสถิตรักษาจงนำหลังคานี้ ขึ้นสู่ยอดแห่งพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลกพระพุทธโลกวิทูด้วยความปลอดภัยปราศจากอันตรายใดๆทั้งปวง ขอบารมีท่าน จงคุ้มครองขอบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณจงประสิทธิ์ประสาท ขอให้ฟ้าฝนเหล่าเทพเทวารักษ์จงเป็นใจให้การดำเนินการนี้จงสำลิดผลจงสำลิดผลในบัดดล เพื่อที่จะคุมท่าน ให้ท่านรอดพ้นจากการชำรุดทั้งปวงขอบารมีองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้การทำงานจงราบรื่น ราบเรียบณบัดนี้เทอญ ขอให้จงสำเร็จจงสำเร็จเหล่าเทพเทวาอารักษ์จงเป็นสักขีพยาน เหล่าเทวดาทั้งหลายจงช่วยอำนวยอำพรชัย ให้งานที่ยาก งานที่ลำบาก งานที่ต้องนี้ขอให้จงปลอดภัยด้วยเถิด ขอให้จงปลอดภัย ขอให้จงปลอดภัย ขอให้จงสำเร็จ งานที่ยาก งานที่ลำบาก ขอให้จงปลอดภัยให้จงสำเร็จ ขอให้เหล่าเทวดาอารักษ์จงเป็นสักขีพยาน ให้จงสำเร็จด้วยเถิด ขอบุญบารมีจงส่งเสริม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังพระพุทธเจ้า โลกวิทูบังเกิดเปิดโลกธัมมังพระพุทธเจ้าโลกวิทูบังเกิดเปิดโลก สังฆังพระพุทธเจ้าโลกวิทูบังเกิดเปิดโลก ข้าพเจ้าร่วมกันศรัทธา ในการสร้างองค์พระตลอดจนในการสร้างหลังคานี้ เพื่อที่คุ้มแดดคุ้มฝนป้องกันความชำรุดเสียหายองค์พระพุทธโลกวิทู ขอให้เหล่าเทพเทวารักษ์จงประสิทธิ์ประสาท ให้งานนี้จงมีแต่ความสำเร็จ จงมีแต่ความสำเร็จด้วยเทอญตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพธนังอัตถิกาเย กายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาจิปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ขอบารมีของพระถาชินบัญชรเจ้าบารมีสมเด็จโตบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณขอบารมีแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอให้จงมีแต่ความสำเร็จจงมีแต่ความสำเร็จด้วยเทอญขอให้จงมีความสำเร็จด้วยเทอญ ขอให้ราบรื่นปราศจากอันตรายใดทั้งปวงด้วยเทอญ ตอนนี้นะครับ ก็กำลังเชื่อมเอาข้อล็อกอยู่นะครับ สาธุสาธุ บุญบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณสาธุสาธุ บุญบารมีแห่งองค์พระพุทธโลกวิทูปางเปิดโลก ขอให้เหล่าเทวดาทั้งสี่ทิศจงมาสถิต ข้าพเจ้าขออัญเชิญเหล่าเทพเทวาประจำทิศต่างๆเทพเทวาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล ขอเชิญด้วยบุญบารมีขอเชิญด้วยศีลภาวนาทานภาวนาเมตตาภาวนาที่ข้าพเจ้าสั่งสมมา พื้นที่แห่งนี้วันนี้ได้มีความบรรลุสมหวังด้วยการได้บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับเก้า ขอให้เหล่าเทพเทวารักษ์จงมาสถิตรักษาณสถานที่นี้เถิด เพื่อสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ช่วยเหลือบุคคลที่ประสบความเดือดร้อน ด้วยการสร้างโรงทานบริจาคโลงศพและก็บริจาคข้าวสารอาหารแห้ง ขอเหล่าเทพเทวารักษ์ เมื่อได้ยินคำภาวนาอธิษฐานครั้งนี้ ขอให้ท่านจงมาสถิต รักษาประจำที่อย่างเป็นทางการ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว ข้าพเจ้า จะทำพิธีแบบ เป็นทางการด้วยเชิญเหล่าเทพเหล่า เทพเทวาอารักษ์มาสถิตทำพิธีบวงสรวง และทำพิธีเลี้ยงพระนะครับ ขอให้ เหล่าเทพเทวาจงมาสถิตเป็นสักขีพยาน ประจำสี่ทิศประจำณดินแดนนี้ ขอบารมีพระพุทธโลกวิทูจงบารมีปกป้องทั้งสามโลกบ้านจิตธรรมดีกลุ่มจิตธรรมดีบริจิตธรรมดี ให้พ้นจากภัยพิบัติทั้งปวงเพื่อมนุษย์ทั้งหลายขอให้พ้นภัยจากภัยพิบัติทั้งปวงด้วยเทอญ
การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ จะร้ายจะดี ทุกคนล้วนมีความหวัง